กดแม่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก หืม กด กดที่แม่อุ้มมาใส่เสื้อ งอน ก็ทำให้เขาตกใจ แม่ใส่ชุดให้แค่นี้กด โผล่หน้าออกมาให้แม่ง้อหน่อยเร็ว โผล่หน้าออกมาให้แม่ง้อหน่อยเร็ว โอ้ยแม่ผิดไปแล้ว แม่ผิดไปแล้วยกโทษให้แม่นะ อากาศมันหนาวหนาวเย็นเย็นลูก แม่ขอโทษนะหนูตกใจนะ แม่เห็นหนูนอนขดอยู่ แม่ก็เลยอุ้มมาใส่เสื้อ หัวหดแล้วก็สะอื้นสะอื้นสะอื้น แม่ก็รู้สึกผิดนะลูกนะ แม่ขอโทษนะคะ อืม ดีกันดีกัน ดีกันนะลูกนะดีกันนะ ดีกันนะคะ ขอโทษนะคะ อืมมาแม่ก็ถือโทรศัพท์ ดีกันนะคะแม่ขอโทษนะคะ ดีกันนะ จะไม่โกรธแม่หรอกนะจะตกใจ จะตกใจจริงๆนะพี่พี่ ตอนนี้เจียวอุ่นนะฮะ